สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูปอก็มีกิจกรรมมานำเสนอให้กับเด็กๆอีกแล้ว วันนี้นะคะครูปอจะทำไอติมไม่ง้อตู้เย็นนะคะเด็กๆอยากลองทำหรือยังคะ ถ้าอยากทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกก่อนอุปกรณ์ของเราในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีนี่เลยค่ะนมนะคะ รสชาติต่างๆที่เด็กๆชอบนะ รสไหนก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ถุงซิปล็อกนะคะ ถุงซิปล็อกนะคะ ขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ขนาดที่เล็กลงมาอีกขนาดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาเกลือนะคะ ผสมลงไปกับน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เทลงไปเยอะๆเลยนะคะ เกลือนะคะจะทำให้น้ำแข็งเย็นตัวเร็วมากเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะคลุกเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดถุงเลย อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ เย็นมือ เมื่อเราคลุกน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแข็งกับเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำน้ำแข็งนะคะมาใส่ใน อันนี้เลยถุงซิปล็อกอันใหญ่นะคะ ใส่เลยค่ะแบบนี้นะ ตัดเลยค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็นำนมนะคะ อันนี้นะคะผู้ช่วยคะขอกรรไกรหน่อยค่ะ มีกรรไกรนะคะ เอากรรไกรนะคะ มาตัด นมแบบนี้นะคะ ใส่ถุงเล็กของเรานะคะ เอานมใส่ไว้ในถุงซิปล็อกอันเล็กของเรานะคะ แล้วก็ ไล่อากาศนะคะ ไม่ให้มีอากาศเลยนะคะ ล็อกของเราให้แน่นๆนะคะ เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาถุงนี้นะคะ ใส่ลงไปในถุงน้ำแข็งของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลยนะ เพิ่มน้ำแข็งลงไปอีกหน่อยนึง นะคะ รูด ล็อกของเรานะคะรูดเลย แบบนี้นะคะ เอาอากาศออกหน่อยนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็เขย่าค่ะเขย่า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 แรงๆเลยเขย่านะคะเขย่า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  ไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้ยให้มันเป็นไอติมนะคะเขย่าค่ะ เขย่าเลยเขย่า เขย่าแรงๆเลยนะคะ เราเอาลงไปจุ่มอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถูกับถังน้ำแข็งของเราเลยนะ ตอนนี้นะคะนมของเราเริ่มเป็นไอศครีมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะคะเด็กๆว่าเป็นหรือยังเอ่ยโอ้โห เด็กๆดูสิ โอ้ยเป็นไอติมแล้วอะเดี๋ยวคุณครูจะลองเทใส่ถ้วยนะคะเอาถ้วยใบใหญ่ดีกว่า ปอจะเทใส่ถ้วยให้ดูเนาะ น่าทานมากเลยค่ะ โอ้โหมันเป็นไอศครีมจริงๆเลยนะคะเนี่ย ว้าวเด็กๆดูสิ โอ้โห เป็นไอศครีมเลยร้อนๆแบบนี้นะคะกินไอศครีมแล้วจะสดชื่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะไอศครีมของเรานะคะนี่เป็นไอศครีมเลยจากที่เป็นนมเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราตกแต่งนะคะเราเอา ขนมมาตกแต่งเนาะ ปอมีช็อกโกแลตด้วยนะ เอาอะไรมาตกแต่งก็ได้นะคะ ขนมในบ้านนะนี่น่าทานมากเลยอ่ะ ปออยากให้เด็กๆได้ดูกันนี่ไงคะ โอ้ยอย่างนี้เราก็ได้ไอศครีมแสนอร่อยแล้วเดี๋ยวขอช้อนหน่อยครูปอจะชิม อร่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆลองไปทำดูนะคะและถ่ายรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะเอารสอื่นก็ได้นะรสสตรอเบอรี่ก็ได้วันนี้ครูปอไปก่อนนะคะขออนุญาตไปชิมก่อนนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ